โอ๊ยอะไรวะเนี่ย มีแต่สวนยาง มีแต่ทุ่งนา เราจะอยู่ได้ไหมเนี่ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย
ได้ยินข่าวว่านางชลลี่มันจะมาจากกรุงเทพว่ะ
เฮ้ย ใครวะ
เฮ้ย หรือว่า ใช่แล้ว เพื่อนเราตั้งแต่สมัยอนุบาลไง
โหไม่ได้เจอกันตั้งหลายสิบปีเลย
ได้ยินข่าวว่าจะมาเรียนทำอาหารด้วยนี่ สาวกทมลูกคุณหนูอ่ะมันจะทำอะไรเป็น สงสัยจะไม่พ้นพวกเราอีกแล้ว ใช่ใช่ใช่
ใช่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 
นานมาจังเลยไอ้คุณใบเตยเนี่ย
สายประจำเลยเจ้าเนี่ย
นั่นไงมันมาพอดี จะเมนมาซ่า มาแล้วเหรอจ้าคนสวย
ทำไมมาช้าจังเลยทำอะไรอยู่
โทษทีเพื่อนๆ ปะสายแล้วไปบ้านใบเตยกัน โห บ้านเธอนี่รกจังเลยนะใบเตย จะรีบไปไหนอ่ะ รอด้วย
กลับมาแล้วบ่ล่ะชลลี่บ่ได้มาหนองพอกโดนแล้ว
กลับมาแล้วค่ะคุณยาย
แม่หนูโทรมาบอกยายแล้ว ว่าหนูสิมาเรียนเฮ็ดอาหารยายได้เตรียมของไว้แล้ว ของแซ่บอำเภอหนองพอกอีหลาเคยกินบ่แกงอ่อมหวาย
เฮ้ยนางเชอรี่มันมาแล้ว คุณยายมีอะไรให้ช่วยไหมคะ
ก็ซั่นก็ไปเก็บผักมาให้ยายแหน่
จ้า
ยายคะ หวายนี่มันต้องเลือกยังไงเหรอคะ ถึงจะไม่ขม
มันก็คือคนนี่ล่ะหลานเอ้ยเลือกให้มันพอดี มันบ่แก่เกินไปบ่อ่อนเกินไป
เก็บผักมาเลยจ้า
มามา ยายสิพาเฮ็ด ขั้นแรกต้มน้ำให้เดือดเอาหวายลง ขั้นที่สองหวายสุกแล้วเอาน้ำยานางลง ขั้นที่สามตำข้าวเบือพริก หัวหอมแดงให้ละเอียด ขั้นที่สี่เอาน้ำข้าวเบือลง บักพริก หัวหอมแดง ขั้นที่ห้าใส่บักอึใส่ผัก ใส่เห็ด ขั้นที่หกใส่ปลาแดก ใส่ชูรส คนแล้วก็ซิมเบิ่ง
เมื่อแกงอ่อมหวายของเราเสร็จแล้ว เราก็จะเตรียมไลฟ์สดผ่านทาง Facebook ชลลี่กินแซ่บให้ FC ทุกท่านได้ดู และอยากกินกับชลลี่ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับชลลี่อีกเช่นเคย วันนี้ชลลี่ก็จะพามากินแกงอ่อมหวายฝีมือของชลลี่เองค่ะ มากินกันเลยค่ะ หืมอร่อยมากๆเลยค่ะ แกงอ่อมหวายของอำเภอหนองพอกนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะชลลี่ก็หวังว่าแกงอ่อมหวายถ้วยนี้จะไปอยู่ในบ้านของพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
มื้อแลงสิกินข้าวกับหยังดีน้อ เลื่อนเบิ่ง Facebook ก่อนนะ เบิ่งช่องชลลี่ก่อนนะ เป็นตาเฮ็ดแนวกินแซ่บแท้
อร่อยมากๆเลยค่ะ
อีแม่เฮ็ดแกงหวายให้หล้ากินแหน่ หล้าอยากแกงหวาย
จำไว้เด้อหลาน อาหารจานหนึ่งอาจเลือนหายไป แต่ความอบอุ่นที่ส่งผ่านมือนั้นจะอยู่ตลอดไปเด้อ